ลงมาชั้นนั้นชั้นหนึ่งนะครับ ในฝั่งของ Resident นะครับแล้วก็จะมีคีย์การ์ดเข้าออกนะ ตอนเข้าก็อย่าลืมกดเข้าด้วยครับ แล้วก็ต้องใช้ไปที่ล็อบบี้นะ เดี๋ยวเราจะอยู่นี่ถึงค่ำเลยเพราะว่าวันนี้จะตบยุงกัน เฮ้ย เพราะว่า ลมมันเย็น แต่ก่อนคนเต็มไหมอ่ะผมจำได้เลยสองฝั่งนี้คนเต็มเลยเป็นร้านกาแฟนะ เดี๋ยวเราจะไปข้างล่างกัน นี่คือเอ้ยตกบันได นี่คือศูนย์ของ hotel ครับนั่นศูนย์ของ hotel นะครับ จะมีที่กั้นเรียบร้อย ฝั่งด้านนี้ก็คือส่วน resident นะครับ resident ก็คืออะไร น่ารักนะครับ ตรงที่ resident หมายความว่าเวลาคุณจอดรถคุณเดินเข้ามาข้างหลังก็ได้นะ ผมบอกไว้ก่อนนะ ไอ้นี่เป็นทางที่ผมชอบที่สุดนะครับ ก็คือ ลงจากรถมาเนี่ยครับ แล้วก็จอดรถผมก็จอดอยู่ตรงเนี้ยเห็นไหมเนี่ยจอดอยู่ตรงเนี้ยแล้วก็เดินเข้ามาได้เลยนะ นี่เขาเรียกว่าส่วนของ resident เราก็ไม่ต้องผ่านตรง hotel โรงแรมนะครับ เราก็จะมามุม สงบครับวันนี้เพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่า ไม่มีคนเลยครับ มีส่วนที่โรงแรมเยอะมาก นี่ส่วนเขาเรียก resident ส่วน private executive resident นะครับอ่ะ เดี๋ยวเรามองย้อนกลับไปห้องเราอยู่ฝั่งไหนเอ่ย เดี๋ยวสักครู่นะ หมุนกลับจูด เห็นไหมครับ อยู่นู่นเลยครับ ข้างบนนู่นเลยนะ อยู่ข้างบนแถวๆนู้นเลยนะ วันนี้ถ้าสังเกตจะมีเต็นท์กลางอยู่ ถ้าเจอเต็นท์แสดงว่าใช่ห้องพักเราเลย เพราะว่าวันนี้เรากางเต็นท์ห้องพักนอนข้างนอกกัน นี่คือส่วนของ Resident นะ ก็จะมีอ่าง นี่ ที่เด็กเล่นแต่วันนี้เราจะมาแช่ขากัน นะ แล้วก็มีห้องน้ำห้องอาบน้ำนะเวลาเปียกเสร็จก็อาบน้ำกันได้เนาะ นี่คือส่วน Resident ที่ผมชอบมากเพราะว่าเงียบ จะไม่ใช่เป็นส่วนของโรงแรมหมายความว่าอะไรหมายความว่า เป็นการแยกสระระหว่างสองสระกัน นี่คือส่วนของ Resident อ่ะ เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปกันนี่ เพราะว่า Resident จะเงียบกว่า ถ้าเป็นฝั่งนั้นคนจะเยอะนะ เราก็จะไปฝั่งด้านนี้ ฝั่งนี้นี่ก็จะเงียบกว่าเยอะเลย นะ เดี๋ยวไปหน้าหาดก่อนเพราะพระอาทิตย์ตกละ เฮ้ย นี่สวัสดีพี่ยามสวัสดีจ้า ไป เดี๋ยวเราไปตรงนู้นกันไปนู่นนู่นนู่น หาดของเราไปหาดอยู่ตรงนู้นนู่นนู่น เนาะ ก็เฮ้ยโต๊ะเต็มอ่ะ ไอ้ยะ เฮ้ยโต๊ะเต็ม เก้าอี้เต็มนะ เก้าอี้เต็มนะวันนี้ มุมเงียบละเงียบสงบละไม่มีคนละตรงนี้เป็นส่วนของ resident นะเพราะฉะนั้นเราก็ลงน้ำ วันนี้เราไม่ได้อะไรมากเราก็ลงครึ่งตัว เนาะ ก็โดดเหมือนเดิมครับ ที่นี่เขาเรียกว่า White Sand Beach นะ White Sand Beach คืออะไรคือหาดทรายขาวทรายขาวคืออะไรคือมันขาว ถือว่าขาวนะเมื่อเทียบกับเมืองนอกนะ แล้วตรงนี้เป็น ocean นะเราก็ชอบกันตรงนี้ เนี่ยไม่มีถ่ายรูปอะไรกันหมดเลยนะ เราก็ประมาณแบบนี้เนาะ นี่ส่วนตรงนี้ส่วนของโรงแรม ตรงนี้ส่วนของ Resident ก็จะมีตึกนี้แบ่งครึ่งตึกเนี่ยครึ่งตึกเนี่ยผ่านครึ่งมานี่คือส่วนของ Resident นี่ส่วนโรงแรมซ้ายกับขวาเนาะ ก็ประมาณนี้เราก็ คนมันเยอะเยอะจริงๆนะไม่พูดเล่นผมบอกว่าเยอะ คือเยอะจริงๆเราก็ โดดน้ำ ไปลองน้ำดู นี่ หุ้ยเย็นเฉียบเลย ไอ้ยะ เย็น เนี่ยคือ sand beach คืออะไรวะคือเนี่ยเห็นเท้าเลยนะ นี่เห็นเท้าเลยแต่ว่า ผมจะบอกว่าน้ำเย็นมากเลยอะ ว่ายนานๆนี่ตะคริวขึ้นครับไม่ได้ครับแบบนี้ผมแพ้ ผมรู้ตัวเองเลยคือตะคริวขึ้นครับถ้าแบบนี้ ก็ให้ดูวิวทิวทัศน์นะครับ หน้าโมวิกนะครับ เนี่ยครับ ก็แบบเนี้ยตรงนี้ก็จะเด็กเยอะนิดนึงเพราะว่ามีแล้วปลอดภัยนะเพราะว่าเขามีทุ่นรอบตรงนี้ทิศทางเนี่ย ไม่ให้เรือไอ้ big boat เข้ามานะครับคือ banana boat เข้าไม่ได้นะเขาให้เป็น บุคคลนะ โอ้ยแต่ลมเย็นจริงว่ะ เดี๋ยวผมขออนุญาตวางไว้ ตรงนู้นดีกว่าเพราะว่า ผมจะลงน้ำนะ ก็ ให้ชมเพียงเท่านี้นะครับนี่คือ โมวิกพัทยานะครับ ประเทศไทยนะครับใครที่ถึงประเทศไทยก็มาดูชมคิดได้นะครับพัทยาเดี๋ยวนี้สวยงามนะครับ ประมาณแบบนี้นะครับผมจะ หมุนให้ดูแล้วกันรอบข้างนะ นี่ช้านิดนึงนะ แต่วิวสวยจริงนะพระอาทิตย์ตกเมื่อกี้ผมลงมาไม่ทัน ผมช้านิดนึงแอบกินกุ้งมังกรอยู่ เขาลงกันหมดแล้วผมก็เลยแอบกินกุ้งมังกรกุ้งมังกรมันเหลือเราก็ซดไปเลยครับเมื่อกี้นี้กินไปตัวหนึ่งก่อนแล้วค่อยลงมา พื้นที่นี่คือแบบนี้นะ ดี นี่คือหาดโรงแรมเนาะถือว่าโอเคนะ เดี๋ยวเราก็จะไปนู้น ก็เราเข้าเดินไปได้นะไม่ใช่อะไรแต่ว่าห้ามนั่งมีข้อแม้ว่าห้ามนั่งนะ สองฝั่งนี้จะแยกกันชัดเจนนะฝั่งเราห้ามนั่งฝั่งนี้ก็ห้ามนั่งกันไปห้ามนั่งกันมานะ เราก็ประมาณนี้นะ ก็เดี๋ยวเราไปลงน้ำละ ผมก็จะลงจริงๆให้เห็นเลยนี่ คุณภรรยาอยู่ฝั่งนู้นหน้าไปลงละ ก็ขึ้นไปนะครับบ๊ายบาย พรุ่งนี้ติดตามพรุ่งนี้นะ